มาต่ออีกหนึ่งเรื่องครับเป็นเรื่องของต่างประเทศบ้างพี่โอครับก็บอกว่า
ครับ
แมทเทล เนี่ยตุ๊กตาที่เป็นเขาเรียกว่าบาร์บี้เนี่ยที่เรารู้จักกัน
เออ ครับ
ตอนนี้นะครับก็คือเขาพยายามที่จะเรียกว่าทำให้เกิดความหลากหลายในตัวตุ๊กตาว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยถูกเขาเรียกว่าสังคมหรือถูกบางคนเนี่ยมองว่าเขาทำแบบว่าเป็น stereotype
อืม
ว่าต้องเป็นผู้หญิงบาร์บี้ต้องเป็นผู้หญิงสวยหุ่นดีๆผมทองทองอันนี้คือเขาพยายามปรับตัวกันใหม่ครับบอกว่าเป็นการสร้างมิติของของเล่นนะครับในเชิงสร้างสรรค์ฮะโดยการที่
สวย ๆหุ่นดีๆ อา
แมทเทล เนี่ยครับบอกว่าบริษัทการเล่นของเล่นยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกาครับมีการเปิดตัวตุ๊กตาบาร์บี้ที่เป็นดาวซินโดรมรุ่นแรกครับ
ครับ อืม อืม
ก็คือเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่เลยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้ครับจากรายงานของน้องปอเช่ชวัญญากันเลยครับ
ครับ ครับ
สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่า แมทเทล บริษัทผลิตของเล่นรายใหญ่ของสหรัฐ จับมือกับสมาคมโรคดาวน์แห่งชาติของสหรัฐ หรือ เอ็น ดี เอส เอส เปิดตัวตุ๊กตาบาร์บี้รุ่นใหม่ ที่เป็นตัวแทนของผู้มีอาการดาวน์ซินโดรม เพื่อสร้างความเข้าใจและการยอมรับต่อผู้มีภาวะดาวน์ซินโดรมทั่วโลก ตุ๊กตารุ่นนี้รูปร่างและความสูงเล็กกว่าตุ๊กตาบาร์บี้ทั่วไป แต่ช่วงลำตัวยาวกว่า ใบหน้ากลม ใบหูเล็ก ดั้งจมูกแบน ดวงตารูปอัลมอนด์ ซึ่งเป็นลักษณะทางกายภาพที่พบได้ในผู้มีภาวะผู้ป่วยดาวน์ซินโดรม คานดิพิคัส ประธานและ ซี อี โอ ของ เอ็น ดี เอส เอส กล่าวว่า เป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับโครงการนี้ และเป็นครั้งแรกที่บาร์บี้มีตุ๊กตาหน้าตาเหมือนกับสมาชิกในสมาคม ขณะเดียวกัน บริษัทผลิตของเล่นแห่งอื่นๆในสหรัฐ ก็มีแนวโน้มจะผลิตตุ๊กตาที่มีความหลากหลายมากเช่นกัน อย่างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บริษัทเลโก้ที่ผลิตเลโก้เป็นรูปชายหนุ่มนั่งวีลแชร์ หลังจากกลุ่มรณรงค์ แฮชแท็ก ทอยไลท์มี วิจารณ์ว่าเลโก้ผลิตตุ๊กตาคนพิการเป็นรูปคนสูงวัยเพียงช่วงอายุเดียว ทั้งที่ผู้พิการมีหลากหลายเพศและหลากหลายช่วงวัย ในปีเดียวกันนั้น บริษัทแมทเทล ผู้ผลิตตุ๊กตาบาร์บี้เอง ก็เคยผลิตตุ๊กตาที่มีความหลากหลาย ทั้งบาร์บี้ที่มีรูปร่างอวบ ตัวสูงและตัวเล็กกว่ามาตรฐาน สัดส่วนปกติ รวมถึงบาร์บี้ผิวสี เพื่อสะท้อนถึงความหลากหลายทางเชื้อชาติ และลบภาพตุ๊กตาบาร์บี้ในภาพจำเดิมๆ ที่จะต้องเป็นผู้หญิงสวย ผมสีทอง รูปร่างผอม ขายาว เอวคอด ทั้งนี้ตุ๊กตาคอลเลกชันล่าสุดที่มีลักษณะทางกายภาพแบบผู้มีอาการดาวน์ซินโดรม จะถูกนำเสนอในรูปแบบภาพยนตร์ที่มีคนจริงแสดงด้วย นำแสดงโดย มาร์กอส ล็อบบี้ และไรอัน สกอตลิง คาดว่าจะเข้าฉายในเดือนกรกฎาคมนี้
ครับผมแม้แต่ในตุ๊กตาเนาะนะก็ยังเป็นตัวแทนในการแสดงออกถึงสิทธิแล้วก็ความเท่าเทียมแล้วก็ความหลากหลายของประชากรบนโลกใบนี้แหละ
ครับ ครับ
นะทุกคนก็จะมีสิทธิที่เท่าเทียมกัน
ครับ
นะอยากได้รับการยอมรับแล้วก็พูดถึงเหมือนเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับ
ครับ
นะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยที่เขาเล่นตุ๊กตาเนี่ยเขาจะได้จำสิ่งเนี้ย
อืม ครับ
นะแล้วเวลาเขาโตขึ้นเนี่ยนะเขาก็จะได้รู้จักการใช้สิทธิรู้จักคนที่มีความหลากหลายมาก
ใช่ ก็คือต้องได้รู้จักว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกเราก็จะมีคนมากมายที่ต่างคนก็ต่างจะมีลักษณะแตกต่างกันนะฮะ
ๆอ่าถูกต้อง
แต่ต้องอยู่ด้วยกันนะครับในสังคมโลกสังคมประเทศเหมือนกันนะฮะ
ครับผม ครับผม